สวัสดีครับ อยู่กับช่องหมากรุกไทย YNJ นะครับผมสำหรับกระดานในวันนี้ครับ ผู้เล่นฝั่งสีขาวแต้มคะแนน 1,574 พบกับผู้เล่นฝั่งสีแดงครับ แต้มคะแนน 1,624 ครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ เดินเหมือนก๊อปปี้หมากกันเลยนะครับผมจนเป็นม้าโยงขวาทั้งคู่นะครับ ดังนั้นนะครับแน่นอนว่าการเดินเป็นที่แบบเดียวกันนะครับผมฝ่ายสีขาวจะได้เปรียบในการทำเกมก่อน สีขาวครับผมจึงทิ่มไล่ม้า สีแดงครับจึงถอยม้าเข้าไปหลบ จากนั้นสีขาวกันโดนทิ่มเหมือนกัน จากนั้นครับสีแดงเดินม้าเข้ามาที่กลางกระดานอีกครั้งครับ เพื่อเตรียม support เบี้ยไปทิ่มสูง สีขาวทิ่มยันเอาไว้อีก และกินแลกกันกลางกระดานครับ จากนั้นครับสีขาวเดินม้าเข้ามานะครับ คิดว่าน่าจะเอาโคนมาเตรียมกิน2แต่สีแดงนะครับชวนต่อม้าซะก่อน ดังนั้นสีขาวแลกด้วยครับ ต่อมาครับสีขาวหมุนม้านะครับกะจะไปยืนที่ตำแหน่งหน้าเบี้ยนะครับ แต่ว่าสีแดงหลบกันลุก ต่อมาครับสีแดงใช้เบี้ยริมกินเข้าข้างในนะครับกะว่าจะไล่โคน แต่ตานี้ครับผมสีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน จากนั้นสีแดงใช้โคนยันไว้ สีขาวครับพัฒนาโคนเข้ามาที่กลางกระดานเพิ่มเติม จากนั้นนะครับสีแดงกินเบี้ยแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นเทคนิคใหม่ที่ผมจะจำไปใช้นะครับ นั่นก็คือสีแดงนะครับ เดินเรือลงมาตีรุกขุนแบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าสีขาวกินเรือนะ ยังไงเรืออีกข้างหนึ่งขาดแน่นอน จากนั้นครับสีแดงมาจับกินเบี้ยด้านหลัง ส่วนสีขาวอ้อมไปจับโคน และไม่หยุดอยู่แค่นั้นครับ สีขาวดันโคนรุกเข้าไปอีกหนึ่งที สีแดงถอยขุน สีขาวนะครับจะเอาโคนตามเข้าไปซ้ำครับ สีแดงกินตัด สีขาวใช้เบี้ยกินลุยเลยครับ สีแดงนะครับทำการถอยม้าไปตั้งรับ สีขาวขยับเรือไปกด แต่ต่อมาครับผู้เล่นฝั่งสีแดงนะครับหงายเบี้ย สีขาวสนใจโดยการเอาม้าไปกินก่อน ทำให้สีแดงนะครับมีโอกาสเอาขุนออกนะครับ สีขาวนะครับก็เลยคิดว่ากินตัวหมากก่อนเลยครับผมจึงเอาเบี้ยหงายไปค่อมม้าค่อมเม็ดครับก่อนที่จะทำการกิน2แต่สีแดงครับไม่ยอมทำตามอุบายครับผมเลยเดินโคนมาไล่เรือแทนครับผมเรือขาวเลยหนี เรือสีแดงจึงตีรุกครับผมหลังจากนั้นสีแดงครับชวนต่อม้าสีขาวกินซะ จากนั้นครับสีขาวกันพื้นที่ด้วยเรือครับแล้วก็ขยับโคนเข้ามาที่ตรงกลาง สีขาวครับผมเอาเรือมาตีรุกครับสีแดงถอยไปชิดเรือสีขาวเอาโคนตามเข้าไป จากนั้นครับสีแดงขยับเรือบ้าง แต่เหมือนขุนสีขาวนะครับจะลุยดะเข้าไปแล้วครับตานี้เลยเดินหน้าไปกินเบี้ย แม้ในตานี้ครับสีแดงจะเอาเรือมาตีรุกนะครับผมแต่ว่าสถานการณ์ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ โดยสีขาวนะครับทำการตีรุกจน